ทางกองอำนวยการนะคะร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยได้ประกาศออกมาเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่จะไปถวายสักการะนะคะพระบรมศพที่สนามหลวงเนี่ยคือมีการประกาศให้มาเข้าคิวได้ตั้งแต่เวลาตี 4นะคะจนถึง 3 ทุ่ม 21 นาฬิกานะคะ
และต้องขอบอกนิดหนึ่งนะฮะหลังจากวันนี้เป็นต้นไป หลัง3 ทุ่ม ห้ามนอนค้างที่สนามหลวงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับพี่
ห้ามนอนค้างที่สนามหลวงเพราะว่าจะต้องมีการจัดระเบียบพื้นที่กันเยอะมาก
ครับ
และอย่างที่คุณทราบเวลามานอนค้างที่สนามหลวงโอ้โหมันขยะความเรียบร้อย มันหายไปอ่ะ
ครับ
คือตอนนี้คนไปเยอะมากเลยทีเดียวนะคะแล้วต้องบอกว่าสำหรับผู้ที่ตกค้างอยู่นะคะหลัง 3 ทุ่มเนี่ย
ครับ
ให้ลงทะเบียนไว้แล้วให้มาใหม่ในวันถัดไปนะคะเพราะว่าทางกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยได้จัดที่พักไว้ให้ประชาชนนะคะซึ่งได้จัดเตรียมที่ไว้แล้วมี 3 จุดด้วยกันนะคะซึ่งที่แรกก็คืออาคารกีฬาเวท
ครับ
1 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
แล้วก็จุดที่ 2 ก็คือบ้านอิ่มใจบริเวณสำนักงานการประปาสาขาแม้นศรีนะคะแล้วก็จุดที่ 3 คือสนามม้านางเลิ้งราชตรินมัยนะคะสมาคมพร้อมจัดรถบริการเนี่ยรับส่งฟรีค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อวานที่ผ่านมาหลังจากที่เราได้บอกคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหานิดนึงนะที่มีพี่น้องชาวไทยหลายท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัด เพื่อที่จะมาไหว้ นะฮะเพื่อที่จะมาเคารพพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ปัญหามันก็คือว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าจะต้องแต่งกายยังไง
อืม
ค่ะ
หรือว่าคือใจมันมา
อือฮึ
ครับ
แต่ว่าเรื่องการแต่งกายและความสุภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่เองบางคนก็ไม่ให้เข้านะขาเดฟอะเข้าไม่ได้ หรือแม้กระทั่งชุดที่ใส่มาเนี่ยมันดูไม่สำรวมก็ไม่สามารถเข้าได้ ทาง ทีมงาน Woody World Woody และคุณกะละแมเองเนี่ยเห็นเป็นปัญหาใหญ่เลยแล้วก็เลย ติดต่อหลายสำนักงานให้ช่วยกันบริจาคเสื้อผ้ารองเท้านะครับ แต่ปรากฏว่าณตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของพื้นที่อยู่
ค่ะ
ดังนั้นเช้าวันนี้รายการตื่นมาคุยเราขอประกาศนะที่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับข้าราชการเจ้าหน้าที่ทหารหรือแม้กระทั่งกทมที่ติดตามชมอยู่เนี่ย พวกเราเนี่ยอยากจะขอพื้นที่ส่วนหนึ่ง แถวบริเวณท้องสนามหลวงเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เปิดโอกาส ให้ช่างเสื้อผ้าสไตลิสต์ต่างๆคนในวงการบันเทิงที่เป็นจิตอาสา
อือ
ตอนนี้ทุกคนอยากจะร่วมมากก็คือสมมุติว่าพี่น้องชาวไทยของเราที่เดินทางมา แล้วก็แต่งกายอาจจะไม่สุภาพ เราก็จะมีชุดให้เขายืม
ค่ะ
มีรองเท้าให้เขาใส่
ครับ
และไม่ใช่แค่นั้นนะฮะในวงการบันเทิงโดยเฉพาะช่างหน้าช่างผมหลายคนตอนนี้บอกว่าอยากจะเป็นอาสาสมัครเหลือเกินฉันแต่งหน้าเป็นฉันทำผมได้และฉันจะช่วยยังไงดี
ค่ะ
นอกจากจะแจกอาหารแล้วเนี่ย ฉันอยากจะทำผมให้คุณป้าคุณลุง
ครับ
อืม
เพราะว่านี่เป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิต นะฮะสไตลิสต์ช่างหน้าช่างผมอยากกันมากในขณะนี้คือติดต่อพวกเรามาเลยว่าอยากมาก
ค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นช่างภาพ ในเมื่อคุณแต่งตัวอย่างปราณีต
ครับผม
เพื่อเข้าเฝ้า ไว้อาลัย ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นครั้งสุดท้าย นี่น่าจะเป็นครั้ง เหตุการณ์ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ดังนั้นการแต่งตัวอย่างปราณีตถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ก็จะมีช่างภาพอาสาสมัครอีก
ค่ะ
อยากจะแชะภาพ นะฮะ คนที่มาที่เขาแต่งตัวอย่างเนี้ยบเนี่ยแล้วก็ให้ฟรีเลยคือทุกคนอยากจะทำให้ฟรี
ค่ะ
แต่เผอิญมันไม่มีพื้นที่ให้ ดังนั้นเช้าวันนี้เราขอประกาศผ่านทางรายการตื่นมาคุยนะครับว่ามีหลายหน่วยงานพร้อม จะจัดการให้ตรงนี้
ครับ
นะครับใครที่เกี่ยวข้องอยากให้ช่วยติดต่อผ่านกลับมายังทีมงานของ Woody World หน่อยนะครับว่าเราจะต้องจัดการยังไงต่อหรือช่างหน้าช่างผม ห้องเสื้อ ร้านรองเท้า นะครับหรือแม้กระทั่งช่างภาพถ้าคุณสนใจเพราะว่าเราจะใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเป็นเดือนทีเดียว
ค่ะ
ก็จะเป็นการหมุนเวียนกันไป นะฮะหมุนเวียนกันไปในการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่เขาตั้งใจที่จะมาทำไมที่โทษทีครับทำไมจะต้องเล่าเรื่องนี้นะเราจะต้องเล่าเพราะว่าเราเห็นภาพไงว่ามีหลายคนที่ไป
ครับ
แล้วไม่ได้เข้าเฝ้า
ค่ะ
เพราะการแต่งกายไม่สุภาพนั่นเองนะครับ
ครับ